คืนนี้พาสาวไปเดทแล้วครับผม เฮ้ย ปู stop ปูกามินกามินเออปู ปู เออ
แม่งอะไรวะ
ใครนึกว่าเล่นนี่จริงปูปูเออ ก่อนดีๆปู ไป
บายบาย บายบาย
หลายรอบแล้ว เอ้ยตกใจโหเจ๊ เจ๊โอ้โห แทบช็อกเลยโอ้โหสิ่งดีๆอยู่ตรงนี้อ้าวปวดหัวปวดหัว ลงมาคุยกันก่อนเนี่ยลงมาคุยกัน จะได้แยกย้าย ไปอ่ะ ดูผมแต่งตัวด้วยดูผมแต่งตัวด้วย
แน็กเรากินข้าวกันเลยเรา
ไม่ต้องเลยดูผมแต่งตัวด้วย
มันไม่มีที่จอด
สัมภาษณ์ ดูผู้จัดการผม ดูผมกำลังเล่น wakeboard อย่างมีความสุขผมกำลังมีความสุขมากนะ ผมกำลังเล่น wakeboard อย่างมีความสุขมาก เฮ้ยอย่าว่าผมดูผมแก่ไว
แล้วเนี่ยเขาจัดงานด้วย
ผม เคย ผมถามแล้วเคยเห็นผมแต่งตัวอย่างนี้มากินข้าวป่ะ
ไปเดี๋ยวพี่เลี้ยง
เท้าผ้าใบผมไหมเนี่ยผมใส่รองเท้าผ้าใบอ่ะ
เขารีบขึ้นจากน้ำเพื่อมากินข้าวเลยเพราะพี่ปูเรียก
ผมนี่ รีบขึ้นอย่างน้ำ เจ๊วันนี้นะครับเรามีนัดกินข้าวกันอย่างหรูหราครับดูหรูหราเลยแหละ
รู้หรอ
พอมาถึงปุ๊บพี่ปูทำไมไม่ลงจากรถมาครับ ทำไมครับผม
ผิดเดือน
ผิดเดือน ผิดเดือน แล้วเรายังจะเข้าไปกินข้าวกันไหม ไป
มา
ผิดเดือน
ไหนๆมาละเราจะเลี้ยงข้าวเอง
ไป หาชุดมา
ก็ดูดิ เนี่ย
ขำๆนะขำๆที่
พี่
อดเล่นน้ำเลย
เนี่ยดูดิพี่
แล้วช็อต feel ด้วยนะ
ผมเห็นแล้วเอ๊ะทำไมไม่ลง
พี่
ทำไมคุณผู้หญิงไม่ลงรถสักทีนะครับ
กำลังเคลียร์
แค่ผิดเดือนเอง